นางแบบในเอเจนซี่ผมนะครับได้เข้า The Face Season หก เขาเป็นใคร และทำไมเราถึงสามารถส่งเขาไปได้ เดี๋ยวมาดูกันครับ
ไม่รู้ว่ามาเรียจะเอาตัวเองรอดหรือเปล่า แต่น้องแอนก็เคยมาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไปไม่ไกลเลย
น้องรีมานะครับรีมาอัคริมาแฮสเวนโกเป็นเด็กผู้หญิงอายุ สิบห้า ซึ่งชอบการแสดงชอบการแต่งคอสเพลย์แล้วก็ชอบร้องเพลงนะครับ ซึ่งได้เข้ามาในเอเจนซี่ของเราเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วเราก็ train skill การเป็นนางแบบด้วยครับซึ่งถามว่าทำไมเราถึงสามารถปั้นนางแบบได้นะครับ เพราะผมก็แค่เป็นนักลงเสียงไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ครับ บริษัทผมนะครับ Krit Tone Productions and Agency เนี่ยมีโค้ชหลายคนครับ ที่พร้อมที่จะ develop talent ใหม่ๆ ให้เป็นนายแบบนางแบบและนักแสดงครับ คนแรกนะครับพี่อเล็กซานเดอร์ทวีศักดิ์ธนานันท์นักแสดงและอดีตนายแบบนะครับและเป็นช่างภาพด้วย นอกจากเป็นโค้ชที่สอนทักษะได้หลากหลายนะครับ พี่เขาจะมีconnection ในวงการบันเทิงมากมายหลายปี ซึ่งจะสามารถช่วยให้นางแบบของเราได้งานที่หลากหลายครับ คนที่สองนะครับพี่ปาวันพระเทพถนอมวงศ์manager ของผมเองที่ทำงานในวงการแฟชั่นมาหลายปี พี่ก็เคยดูแลนายแบบนางแบบต่างประเทศที่เข้ามาทำงานในไทยนะครับทำงานให้นิตยสารแฟชั่นชื่อดัง และก็มีskill การเป็นสไตลิสต์ด้วยครับผม
มั่นใจในฝีมือเพราะทำงาน สิบสอง ปี ไม่เคยพลาด
คนที่สามนะครับไอซ์อลิสาซื่อสัตย์อดีตผู้เข้าแข่งขัน The Face Season สาม ครับ เขาก็จะมาช่วยสอนน้อง ๆ วิธีการเดินการ pose และเทคนิคการตอบคำถามต่างๆ ใน The Face ครับ
วันนี้ไม่ได้มาประกวดนะคะ วันนี้มาเป็นกองเชียร์ค่ะ อ่ะ ขอโพสนิดนึง เป็นกองเชียร์แต่ก็อยากประกวดเหมือนกันนะจ๊ะ
และที่สำคัญที่สุดนะครับ คนสุดท้ายนะครับ คุณชายอาดัม ซึ่งเป็นผู้กำกับหนังและซีรีส์และเขาเป็นเจ้าของ Bob Cat Talent ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณคุณชายอาดัมและเอเจนซี่ของเขาที่ช่วย train น้องรีมาควบคู่กับเอเจนซี่เรามาตลอด หนึ่ง ปีครับ ถ้าใครชอบ The Face นะครับ มาช่วยกันเชียร์น้องรีมาด้วยครับ
สู้ไหม
สู้ค่ะ ก็เดี๋ยวไปรอในรายการนะคะว่าหนูสู้ขนาดไหน
แต่ว่าก่อนอื่นต้องบอกกันว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้วสำหรับเอเจนซี่ผมเอ่อปัญหาก็คือว่าตอนนี้นางแบบผมหายไปเยอะแยะเลยครับปีที่แล้วนะครับเราส่งนางแบบคนแรกของเราไปแข่งไทยซูเปอร์โมเดลเราก็ได้top สิบ มาเลย ปีนี้เราส่งนางแบบของเราอีกคนหนึ่งไป The Face ดังนั้นนางแบบเราน้อยมากตอนนี้ ดังนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถเป็นนางแบบได้ อย่าลืมติดต่อมาที่ Krit Tone Productions and Agency นะครับ